สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาเยี่ยมติดตามอาการนะคะพ่อใหญ่คำแสนนะคะ มาเป็นกำลังใจเนาะ มาส่งกำลังใจให้กับพ่อใหญ่แล้วก็ลุงอิ่มนะคะ นี่ก็คือที่หลับที่นอนนะคะเสบียงอาหารนะคะ ก็วันนี้ก็เอามาส่งนะคะ มีช้างนะคะ ไม่สบายหลายเชือกประมาณ3-4 เชือกได้นะคะ ก็ที่เพิ่งมาก็จะเป็นน้องพังน้องพอใจนะคะ ที่กำลังมานะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งเชือกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพ่อใหญ่กันนะคะเนาะ ก็ที่นี่ก็จะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลคชอาณาจักรนะคะ
แจ่วใกล้ยังอ่ะใกล้หมดยัง
อาจจะมืดหน่อยนะคะคุณแม่จ๋าเพราะว่า ตรงนี้นะคะไม่มีไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะคะพ่อใหญ่เป็นยังไงบ้างเนาะนะคะเปิดใช่ เรื่องสิ
ปึ๊ดบาบัด
สู้หัวหน้าบุญดิ
นั่น
นุ่งอ่ะ ดันเรื่องไหนนี่ ไหนพ่อใหญ่อยู่ไหนเนาะ
นู่น
ตรงนี้ก็เชือกหนึ่งนะคะคุณแม่ค่ะ ตรงนี้ก็เชือกหนึ่งนะคะเป็นพ่อพลายนะคะ
มาไม่กี่วันนี้
ฮัลโหลพ่อใหญ่
มาแล้ว
โอ้พ่อใหญ่อาการดีขึ้นแล้วนะคะ
หลายวันแล้ว 5-6 มื้อแล้วมันบ่ถ่าย
ก็มีอาการท้องอืดนะคะ
ก็ไม่มีออกมาเนาะมีออกมานิดนึง
ออก สลับ
วันนี้ถ่ายหรือยังคะ
ก็จะเป็นดินนะคะ
นี่เรามาแน่นะล่วงแน่อาจจะเรา
ล้ว
ออกแค่นี้นี่ล่วงสองรอบเลย
งแล้วใช่ไหม อ๋อ
แต่ว่าจะตดอยู่นะคะตด แต่ไม่ถ่ายนะคะยัง
แต่ก่อนไม่ถ่ายก็ไม่ถ่ายไม่เยี่ยวก็ไม่เยี่ยวเดี๋ยวนี้มันเยี่ยวหน่อยแต่ ไม่ถ่าย
แต่ก็เริ่มกินอาหารนะคะก็
ก็กินอาจารย์บีบีเนี่ยพี่เอ้ย
น่าจะใหญ่ดีขึ้นไว้นะคะ
ไอ้
พอ
เออก็ไอดองอืดไง
มัง ไอ้มังน้ำเกลือ
ก็ใส่น้ำเกลือไปทั้งหมดกี่กระปุกนะคะ
ติดแล้ว
10 กว่ากระปุกเนาะ พ่อใหญ่มีแรงโยกแล้วนะ
ไอ้เขาดูแรงน้ำเกลือด้วยเนาะ
ดูท้องนะคะท้องยังป่องอยู่ ช้า
วัน
มาจะเอา
ก็จริง
อืม ก็เห็นอะไร เอ้า
แม่นประกันสัญญาณบ่
มันไปดิ้งแม่ไหมตรงนี้
ไล่ไพลซึมเลย
กากบาททิ้งเลย
ไล่กลอยนะ
กากบาทที่ติดเลยนะ
ไอ้ก็รอ
เอาไปละ
กับ
ท้องอืด
พ่อใหญ่ท้องอืดตอนแรกมีอาการซึมนะคะ ซึมไม่กินอาหาร ไม่กินหญ้านะคะ ซึม
ก็ได้ที่ที่สงบนะคะเนาะ
วันแรกก็ซึมนะคะจ่าอินก็
ผูกก็โอเคนะคะ เขาจะได้นอนตอนกลางคืน
หาต้นไม้หา
ไอ้กัด บนเมละเอะเด่น
อาหารมาให้ทานนะคะเขาก็ทานน้อยๆนะคะ แล้วก็ช่วงหลังๆมาเขาก็ไม่ทานนะคะ คุณหมอก็มาดูที่บ้านนะคะตอนแรก มาดูที่บ้านแล้วก็ฉีดยานะคะ แล้วก็เจาะเลือดมาตรวจนะคะ ก็คุณหมอบอกว่า
มืดนะคะบริเวณตรงนี้
ติดเชื้อเนาะ
อืม
ติดเชื้อแล้วก็
แต่ ไม่รุนแรง
แต่เป็นติดเชื้อขั้นกลางเนาะ
อืม
ยังไม่ถึงขั้นรุนแรงนะคะ
เขากินดินดิ
ธรรมชาติของช้างนะคะ ก็ต้องกินดิน เปลี่ยนเวลาฝนตก
ม่วงนะ
อันดับแรกเลยคือกินมะม่วงเนาะ
อืม
กินมะม่วงแล้วก็ขนุน
โอ้โหกัด
เอาล่วงบ่
อาหารที่แปลกที่ให้กินล่าสุดนี้เนาะ ก็จะมีมะม่วง
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะกับพ่อใหญ่คำแสนนะคะ
มะม่วงแล้วก็กินอ้อยแค่นั้นเอง
ขอให้หายไวๆนะคะ
เราไม่ได้หลายหรอกเราซื้อให้กินเนาะ
เดี๋ยวไปร่วมสนุกกับ พวกเราชาวช้างนะคะ ตกงานด้วยกันอีกนะคะ
ตอนนอนตรงที่ไอ้ก็ยินไม้ไม้เขาจ้าง
วันนี้ก็มาส่งกำลังใจให้นะคะทั้งช้างแล้วก็ควานนะคะ
แยง
อืม
ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ซีนะคะ ที่แวะเข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
ยังรอดูอาการเนาะ
เข้ามาร่วมพูดคุยนะคะ
รอลุ้นว่าคุณหมอ
เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวช้างตกงานทุกๆช่องทุกๆเชือกด้วยนะคะ
คุณหมอล้วง นะคะ ก็จะเป็นดิน
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานต้องขอกล่าวคำว่า
อุ๊ย ที่ตัดไปเลยสิ
ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย นี่ประกาศเน็ตบอกอีก
เกิดสัญญาณ
อืม ใช่ไหมอันเน็ต เนี่ย